กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหน ลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ รวมหวยซองนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่ สิบหก สิงหาหกห้านะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หวยซองเลขดารานะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชมเลขดารานะครับ ยี่สิบ ชุดชุดพิเศษนะครับ ไปกันยาวๆเลยนะครับท่านผู้ชม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าหก ห้าสอง หกสี่ หกเจ็ด หกหก หกสอง สี่สี่ สี่เจ็ด สี่หก สี่สอง แปดสี่ แปดเจ็ด แปดหก แปดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดสอง ยี่สิบ ชุด สูตรพิเศษนะครับท่านผู้ชม รางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับ ห้าห้า ห้าเก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด เก้าห้า เก้าเก้า เก้าเจ็ด เก้าแปด สามห้า สามเก้า สามเจ็ด สามแปด แปดห้า แปดเก้า แปดเจ็ด แปดแปด หกห้า หกเก้า หกเจ็ด หกแปด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หวยซองเลขดารานะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ แบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชม นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ ท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหก สิงหาหกห้านะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หวยซองโยนเหรียญกลางอากาศนะครับ หวยซองโยนเหรียญกลางอากาศนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม สูตรเด็ดวัดดวงนะครับ เด่นให้หลักสองรองให้หลักหก เด่นให้หลักสองรองให้หลักหกนะครับ สองศูนย์ สองสี่ สองสาม สองสอง สองเจ็ด ลองนะครับ หกศูนย์ หกสี่ หกสาม หกสอง หกเจ็ด เบิ้ลนะครับ เบิ้ลให้ สองสอง หกหก และ สองสอง นะครับ เน้น สองสอง นะครับ ข้อมูลล่างนะครับท่านผู้ชม ให้หลักสาม หลักห้านะครับ ให้หลักสาม หลักห้า สามเก้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามสอง ลองนะครับ ห้าเก้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าสอง เบิ้ลนะครับ สามสาม ห้าห้า สามสาม นะครับ ตามต่อนะครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาหกห้านะครับ ลาภลอยฟันธงนะครับ หลักสิบเลขท้ายสองตัวนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม ชุดสองตัวและสามตัวนะครับ สองตัวนะครับ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่หก สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สามตัวนะครับ หกสี่เจ็ด หกสี่สอง หกสี่เจ็ด หกสี่สอง หลักสิบเลขท้ายสองตัวนะครับท่านผู้ชม ให้หลักสามมานะครับหลักสามหลักแปดนะครับสามหก สามห้า สามเก้า สามเจ็ด สามแปด แปดหก แปดห้า แปดเก้า แปดเจ็ด แปดแปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ลาภลอยฟันธงงวดนี้โชคดีมีโชคนะครับมันมันเฮงเฮงทุกทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ